สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Goat Simulator 3 Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อน แล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือนั่นเองท่านผู้ชมจะได้รับบทเป็นแพะนะครับแพะป่วนหรือว่าเรียก จี ที เอ แพะก็ได้นะครับรูปแบบการเล่นสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับแค่เปลี่ยนตัวละครหลักเป็นแพะเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับว่าในภาคสามจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นตัวละครที่เราได้เล่นนะครับนี่บรรยากาศกราฟิกภายในเกมบอกเลยว่าสวยใช้ได้เลยแต่รู้สึกว่าตัวเกมอาจจะยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับนะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อันนี้นะครับจะเป็นภายในหอคอยนั่นเองนะครับทำการสแกน เข้าไปได้ ไอ้ เปิดตัวอันยิ่งใหญ่นะครับ โอ้โห จริงๆเราไปเล่นป่วนข้างนอกก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว quest ภารกิจที่เราแบบเข้ามาป่วนก่อน เป็น quest เอ้ยมันเป็น quest แบบฝึก นี่ครับ เหยียบประตูตรงนี้ป่ะ หรือว่าอันนี้ มาครับ นี่ complete เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเลย รับพลัง ทีนี้นะครับเรามาปลดล็อกในเนี้ยเราจะได้ตัวนี้มานะครับ เนี่ยด้านขวาบนตรงนี้ครับมันเปิดดูพวก map ได้ละ map จะเป็น map แบบนี้นะครับจริงๆ map โซนมันจะใหญ่มากนะประมาณนี้ไอ้ที่เราอยู่แค่โซนเดียวนะครับแล้วเราอยู่แค่ใน tower เนี่ยครับผมหอคอยอันนี้นะครับหรือปราสาทแล้วแต่จะเรียกเลยนะ นี่เราออกไปข้างนอกกัน ทีนี้นะครับมาดูความป่วนกันนะผู้ชม นี่ สามารถชนนู่นนี่นั่นได้ทำลาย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 ไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อต เนี่ยได้ไฟฟ้าช็อตเราด้วยนะ เออจริงๆก็มีภารกิจนะครับให้เราไปทำนะตาม quest แต่ว่าขอป่วนนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้ยโดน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  นี่โดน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  มาดิ ชาวบ้านยังไงไปไหนแล้ว โหกินหึงเลย กินหึงเลยกินหึงเลย เฮ้ยชาวบ้านไปไหนหมดวะ เอาน้องหมูก่อนแล้วกัน น้องหมูแล้วกันน้องหมูแล้วกันน้องหมูแล้วกัน โดดข้ามมาโอ้โหไฟฟ้าช็อตอีกแล้วโดดไม่พ้น ไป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 ฟึบนี่ ฟึบนี่ ชนไว้ให้หมดนะครับ มีรถด้วยขับได้ไหม ขับได้บอ ขับได้ขับได้ ไอ้ โอ้โห อ๋อมันเลี้ยวมันใช้ตัวนี้เลยนะ ไอ้ โอ้ โอ้ย เอ้ย จริงๆเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ อ่าลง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  อ่า ป่วนแบบชาวเมืองพอแล้วนะอ่าภารกิจมันอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะมีพวกเครื่องหมายอะไรเอ่ยตามแมปนะครับให้ไปตามจุดที่มันมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยก็ดีนะ นี่แท็บอย่างเดียวเลยนะ นี่โดดภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรเฮ้ยทำอะไร ตำรวจตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ว่าไงคุณตำรวจ ว่าไง เฮ้ย นี่ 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 ไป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  งงกันทั้งบางครับ เจอปวนเฮ้ยอะไรวะน่ะ ทำอะไรกับรถ มีอะไรตกอะ <laughs> แล้วรถคันใหญ่เนี่ยมันขับได้ไหม เฮ้ยขับได้เหรอ เอ้า รถมันติดอยู่ หรือว่าเราขึ้นผิดด้าน โอเคจริงๆก็จะมีพวกไอเทมอื่นๆอีกนะครับอันนี้เป็นปราสาทเนาะอันนี้แผนที่นะครับอันนี้จะเป็นภารกิจที่เราต้องทำนะ แล้วก็เดี๋ยวมีพวกมินิเกมด้วยนะครับ โดยรวมอ่ะถือว่าสนุกนะ แต่แอบแรงนิดนึงนะครับในส่วนของตัว ต้องบอกว่าราคานะเออค่อนข้างแบบ รุนแรงนิดนึงนะครับ นี่มีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ โดนโดนโดน ช็อตหน่อยพี่ ไอ้ช็อตหน่อยช็อตหน่อยตูมตูม <laughs> นี่ เอาเฮ้ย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  โอเค นี่นี่ ใครอยู่ไหนวะใครเคาะตรงไหนวะ อ๋อต้องหากุญแจมาเปิดเหรอ อ่า เอาเฮ้ย นี่พูดมากพูดมาก กุญแจมันก็ต้องอยู่ในร้านค้าดิ ทำมาแล้ว ว่าไงว่าไงพนม จริงเราต้องตามหากุญแจนะ เฮ้ย ไอ้เครื่องนี้มันยิงใส่เราอ่ะ พังให้หมดพังให้หมด พังให้หมด ปั๊มนี้ไม่ต้องมีคนอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้กุญแจอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะไม่เคยเล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ต่อ ภารกิจไม่ต้องสนใจแล้วนะครับป่วนเมืองสนุกกว่า อันนี้ใครจะเล่นแบบ ป่วนเหมือน จี ที เอ ก็ได้นะไม่ต้องทำภารกิจนะแต่ภารกิจมันจะมีพวก quest ย่อยหรืออะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะ มี multiplayer ด้วยนะครับ เชิญเพื่อนเข้ามาป่วนในเมืองเนาะเหมือนจะเล่นกับเพื่อนได้แค่สองคนนะครับ เฮ้ยคันนี้ขับได้ไหมวะคันนี้ขับได้ไหม ไอ้ <laughs> ไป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  ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ค่อนข้างปวดเลยนะ ดูดิ ไอ้ ถอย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  นี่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 พังให้หมดครับ เฮ้ยอันนั้นมันมาจากไหนวะป้ายหล่นลงมาเหรอ ไม่ต้องหาแล้วคุณจงกุญแจนะพังไว้ให้หมด เอามีคุณตุ่นด้วยเหรอ ไปครับ ไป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  ไป ไป รถแรงครับผมรถแรง ยังไง ถือว่าเป็นเกมที่อ่า port แล้วทำมาได้โอเคอยู่นะครับแต่ว่าอ่ามือถือสเปคกลางๆอ่ะไม่รู้จะกระตุกหรือเปล่านะผมมีหน่วงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเล่นเท่าไหร่นะ นี่ครับ นี่ นี่ เฮ้ย มีการเร่งความเร็วแบบนี้ด้วย โอ้โห เอาดิมันจะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้นะถ้าแบบเนี้ย ไป ชนชน ไอ้ โอเคก็น่าจะปวดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะที่เหลือก็ลองทำภารกิจปลดล็อกของต่างๆภายในแมปนะครับมันมีจุดที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับมีเกาะเล็กๆด้วยแล้วก็มีแผนที่ขนาดใหญ่มี quest มีมินิเกมอื่นๆให้เราทำนะครับใครสนใจลองดูกันได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS สำหรับวันนี้สวัสดีครับ